ครับวันนี้ผมก็จะมาสอนหาSolar Greatsword นะ แล้วก็วิธี Evo อาวุธนะ ขั้นแรกให้เราไปซื้อดิสตรงนี้นะ นี่วิ่งมาเรามากดบนเกาะลอยฟ้านะ ให้เราวิ่งมาซื้อดิสตรงประตูสีเหลืองๆนี่นะชึบ แล้วเราก็กดไปราคา 250 นะ ซื้อไป จากนั้นให้เราวิ่งชนกำแพงออกมานะ นี่ เดี๋ยวให้เราวิ่งไปตรงกลางของแมปนะ ตรงนี้เนาะ ตรงแท่นหินนี่นะ ชึบ แล้วให้เรากดใช้ครับ ปั๊บ ขยับ นี่ แล้วก็จะว้าร์ปมาอีกที่หนึ่งนะ นี่ แล้วกดใช้ กดเก็บ ปึ๊บ จากนั้นอย่าลืมเก็บกล่องนะครับ ตรงนี้มันจะมีกล่องอยู่ นี่นะ อย่าลืมเก็บกล่องนะชึบ นี่ แล้วเวลาเรารับคลาสใช่ปะ เอ้ย ไม่ใช่สิ ลงมาก่อน ชึบ ต่อไปเราจะไปอัปเกรดคลาสกันนะ อย่างแรกเลยให้เรากลับไปจุดเกิดของเรานะ จุดเกิดต้นเกมของเราเลยอ่ะ ตรงนี้นะ ไปเลย ไปก็ระวังหมาป่าด้วยนะ นี่ชึบ แล้วให้เรากระโดดมาตรงร้านค้าตรงนี้นะ เนี่ย ให้เราซื้อ100ชิ้นนะ อ้าวกำเงินผมไม่พอ เงินมีเท่าไหร่เนี่ย กำ งั้นผมขอตัดไปฟาร์มเงินก่อนแล้วกันนะ เอาตัด ครับ หลังจากผมไปฟาร์มเงินมาจำนวนหนึ่งแล้วนะ นี่น่าจะพอซื้อนะ ตอนนี้ผมมีกี่อันเอ่ย Sun Fragment มี 48 อันนะ ซื้อให้ครบ 100 ชิ้นนะครับ ซื้อตรงนี้ ซื้อไป ดูด้วยว่ามีกี่ชิ้น
셋, 별.
โอเคนะ นี่นะ แล้วให้เราไปเกาะลอยฟ้าเลยครับผม นี่ครับ ปั๊บ นี่นะ จากนั้นให้เรากด Sun Fragment ให้ครบ 100 ชิ้นเลยนะครับ กดไปเลยนะ มันจะแหลกๆอย่างนี้แหละเนาะ เพราะมันปิงนะ เวลาเรากดเรื่อยๆนะ บัฟอะ มันจะค่อนข้างปิงนะ ปิงไหมล่ะ ถ้าเรากดรัวเกินมันจะนี่นะ ปิง 2,000 เลยนะดู โอ้โห ดูนะ นี่ ค่อยๆกดนะ จริงๆกดรัวๆก็ได้นะแต่มันปิงขึ้นนะ เอา กดใช้ให้หมดนั้นเนี่ย กดใช้ให้หมดเลยนะ100ชิ้น ปิงมาก อีก5ชิ้นสุดท้าย จากนั้นให้เราให้มันขึ้นออร่าแบบนี้นะเนี่ยกดจนขึ้นออร่าแบบนี้นะ <coughs> ให้เราไป <coughs> ใช้อาวุธลูน่านะปุ๊บนี่นะ จากนั้นให้วิ่งไปตรงกลางนะ นี่ <coughs> นี่นะให้เราก็วิ่งไปเก็บเลยครับ ชึบนี่ก็จะได้แล้วนะ โซล่าอีคีบนะ เนี่ยแล้วก็อย่าลืมเก็บกล่องด้านหลังนี้ด้วยครับนี่ โอเค นี่นะ นี่ดาบสุดคูลสุดเท่แล้วนี่ ก็คลิปก็จะมีประมาณนี้นะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ